สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการคลิปสั้นอารมณ์ดีที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์จิตสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
มาเรียนรู้และสำรวจพฤติกรรมยอดแย่ของคนในสังคมเพื่อที่เราเนี่ยจะช่วยให้สังคมของเราแข็งแรงขึ้นนั่นเองครับ
วันนี้นะคะเราจะขอเปิดประเด็นที่เราจำเป็นจะต้องมีวินัยกันหน่อย กับเรื่องที่หลายคนเอือมระอากันสุดๆ นั่นก็คือมอเตอร์ไซค์ยอดแย่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซ้อนสามไม่ใส่หมวกกันน็อกป้ายทะเบียนรถเนี่ยก็ไม่มีเรียกได้ว่าครบสูตรเลยค่ะพี่ปอน
โอ้โหแค่พูดเนี่ยก็เห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับบอกเลยว่าเยอะมากแต่ที่ผมเจอมาเนี่ยเด็ดกว่านั้นอีกนะทั้งยกล้อทั้งผ่าท่อกันเลย
จริงๆจี้ก็คิดนะคะว่าเขาคิดว่ากฎมีไว้แหกหรือเปล่า เพราะว่าดูไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลยค่ะ
ไม่หรอกครับคนพวกนี้เนี่ยต่อมสำนึกอักเสบล้วนๆเลย
ใช่แล้วค่ะ แล้วเราก็จะพาไปดูนะคะ ว่าคนที่ไม่มีวินัยทำผิดกฎหมายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย เขาจะต้องเจอกับอะไร
มาร่วมสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองไปด้วยกันกับตอนที่มีชื่อว่า
ซ้อนสามแล้วไง จับให้ได้แล้วกัน
เฮ้ยอะไรวะ
ชนหญิงว่ะ
เฮ้ยฉันหญิงเหรอ
โอ้โห
เฮ้ย
ป้าสั่งผักบุ้งลอยฟ้าเหรอผักบุ้งเต็มฟ้าเลย
เต็มหัวมาเต็มฟ้าเลย
โอ๊ย
ป้าตาไม่ดีเหรอไม่เห็นไงว่ารถมาอยากขึ้นสวรรค์ก่อนเกษียณนะครับ
ฉันต้องเป็นคนถามพวกแกมากกว่า
ว่าอ่า
นี่ฉันข้ามอยู่บนทางม้าลายพวกแกมองไม่เห็นเลยไงแล้วนี่ยังซ้อนสามด้วยผิดกฎหมายนะเว้ย
อ้าว ก็ถูกของป้าเขานะ
ฮะ
นี่ป้าโทษนะครับไม่มาป้าเชิญทางนี้
อะไรอะ อะไร
อ่ะจัดการเลยเพื่อน
พี่ขึ้นก่อนผมก็ขึ้น
เออ
แล้วป้ามาซ้อนตรงนี้
เออ
โอเคค่อยๆขึ้นมา ทีนี้ไงต่อพี่
ทีนี้ก็ไม่ซ้อนสามละเป็นซ้อนสี่ไม่ผิดกฎหมาย
พวกแกนี่
ทำไมทำไม ลมจะขึ้นหรืออะไร
เมืองไทยมีปัญหาก็เพราะพวกต่อมสำนึกอักเสบอย่างพวกแกนี่แหละกันน็อกเขาไม่ใส่นี่มันถนนนะไม่ใช่ที่นอนซาตีนที่หัวทิ่มแล้วหลับสบายอ่ะ
สมบัติสำนวน
หน้าเงี้ยนอนซาตินเดี๋ยวได้หลับคานะ
ยุ่งเรื่องคนอื่นจังเลยป้าเดินก็ป้าก็เดินดีๆหน่อยลืมตาเดินอ่ะเข้าใจไหม
เออ
เสียประวัติหมดปกติไม่ชนคนแก่นะ
ใช่ชนแต่หมาและเด็ก
ไอ้ลูกส่งตำรวจดีกว่า
เอาเฮ้ยป้าป้าส่งกลับด้าน อ่าหนึ่งสองสาม
ไอ้ฉันไม่ได้ถ่ายพวกแกฉันจะถ่ายทะเบียนส่งตำรวจ
เอาที่
เอ้าทะเบียนรถก็ไม่มี
เนี่ยตาไม่ดีอ่ะหาดี
อยู่นี่มันอยู่ในแง่งมันอยู่ในแง่งนี่ป่ะในแง่งนี่
อ่ะดูดีดูดีดี
ไอ้กรรมการกลับมารับผิดชอบก่อนไอ้พวกนั้น ไป
ๆหาจูนหน่อยวะ
ไฟแดงวัยรุ่นแซงมาแล้วมีคนแก่ให้แกล้งอีกป่ะวะ
เอาดิเราหาเลย
หนุกดีไหมอะไรเงี้ย
เอ้ยเราชอบเตะหมาแม่ลูกอ่อนนะไปถึงกี่โมงวะเพื่อน
โอ้โหแล้วร้อนเหี่ยวเนี่ย
ทำไมอ่ะนายกลัวผิวเสียเหรอ
เดี๋ยวผิวเสีย
โอ้โหนักเลงขี้แบบมาเนี่ย
เฮ้ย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 มาหน่อยตำรวจอยู่ข้าง รอดยังรอดยัง
แล้วแค่นี้ก็รอด
รอดรอด
แล้วน้ำน้ำแดง มีข่าว
เฮ้ยเขามาขายข้าวเกรียบไปก้มหัวทำไม
ไม่รู้ว่าเคารพเราอ่ะ
โอ้พี่
ออกกันไหมเพื่อน
ไม่เป็นไรพี่
อะไร
พี่ช่วยซื้อข้าวเกรียบหน่อยได้ไหมพี่พอดีผมส่งน้องเรียน
ฮะน้องเรียน
ใช่
น้องเรียนชั้นไหนวะ
กำลังจะจบโทครับพี่อีกสี่ปีร้อย
บอกน้องเลิกเรียนได้แล้ว
โอ้พี่ เฮ้ยพี่พ่อพี่เขาสวยจังพี่โคตรลั่นเลยอ่ะ พี่พี่ขอเบิ้ลได้ปะ โอ้โห โคตรลั่นเลยพี่
พูดทำไมวะ
โอ้โหโอ้โหป้ายไม่มีพี่โอ้โหผมสูตรเด็กแว้นเมืองนนท์เลยพี่สุดยอด
โอ้ยไป
ไหมเนี่ยอยู่รามอินทราไม่ได้อยู่ตรง
พี่คนนานๆ
ตำรวจมาแล้วผ่าไฟแดงเลยผ่าไฟแดงเลย
พ่อมาแล้วโชคดีนะพี่
อันนี้พ่อเกี่ยว
ดีนะพี่
ซ้อนสาม หมวกกันน็อกไม่ใส่กระจกมองข้างไม่มี
ไถเลยไถเลย
โอ้โห พ่อแต่งซะด้วย อ้าว เห็นป้ายทะเบียนเหรอ
มันมันเป็นแบบแบบเรืองแสงครับพี่มันใส
เขาขี่กระทงดีเนี่ย
กระทงยี่สิบใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่หอมก
ใบขับขี่มีไหม
แต่แต่เคลือบอยู่ครับผม
ยังเคลือบอยู่โอ้หน้าตาแบบนี้ไม่มีแน่นอน
ล้านเปอร์เซ็นต์
รู้ไหมน้องทำผิดกฎหมายแบบนี้นอกจากจะทำให้เกิดประสบอุบัติเหตุแก่ตนเองแล้วเนี่ยยังจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปด้วย
ใช่
พี่ครับพี่จับไอ้นี่ไปไปก่อนได้ไหมฮะ
ถ้าเกิดไปชนใครเข้ามาเนี่ยจะรับผิดชอบไหวไหม
เออเป็นผมก็ไม่ไหวนะพี่
คนไทยมีปัญหาเนี่ย ก็คนต่อมสำนึกอักเสบอย่างพวกเรานี่แหละประเทศชาติมีปัญหาก็เพราะคนต่อมสำนึกอักเสบอย่างพวกเรานี่แหละ
ถูกที่สุด
มีจิตสำนึกกันบ้างสิ
ต่อมสำนึกเป็นยังไงครับ
ต่อมสำนึกไปเจอกันที่โรงพักดีกว่า
โรงพักนะใช่แต่ว่าต้องไปชาร์จหน้าครับผม
แป๊บนึงสวยที่สวย
ไม่น่าพ่อ
ชาติหน้าจริงๆแล้ว
ของแท้เลยจ้า
นิสัยแบบเนี้ย น่าจะไม่ได้เกิดแล้วเนาะ
จ่าครับก็เกลียดนะ
อย่าง
จ่าช่วยซื้อหน่อยเถอะ
มวด
โทษโทษ
ให้เราเนี่ยส่งมีพิรุธอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่เกี่ยว
เกี่ยวกันไหม
ผมไม่เกี่ยวพ่อพ่อผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวไปแล้วครับผมพอดีผมผมครับไฟแดงแล้วผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ระวังรถด้วย
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่าย แต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเท่านั้นที่รู้
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับ ดูคลิปแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าวันไหนออกจากบ้านมาแล้วไม่เจอคนพวกนี้นะครับ คุณไม่ได้อยู่เมืองไทยแน่นอน
ขนาดโดนจับได้เนี่ยก็ยังหนีอีก แบบนี้เนี่ยมันใช้ได้เหรอคะพี่ปอน
ไม่ได้สิครับ แถมพอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเราก็ซวยเต็มๆ ส่วนเขาเนี่ยก็หนีไปตามระเบียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆกันดีกว่าครับว่าเพื่อนๆคิดกันยังไง
ไปฟังเลยค่ะ
เจอพวกขี่รถแล้วไม่มีป้ายทะเบียนรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาทำผิดใช่ไหมคะ ก็ไม่รู้ว่าจะตามจับยังไง แบบสุดท้ายก็ต้องมารับผิดชอบตัวเองแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยค่ะ
คิดว่ามันอันตรายฮะมันซ้อนสามมันดูแบบบนท้องถนนมันดูไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ฮะอยากให้แบบซ้อนสองดีกว่าให้เคารพกฎหมายแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกด้วยครับเพื่อความปลอดภัย
ถ้าเป็นความคิดผมคือบรรทุกอย่างเงี้ยก็คือคนซ้อนสามคนที่สามก็อาจเกิดอันตรายก็ได้ แล้วก็ผิดกฎจราจรด้วย
ฟังความคิดเห็นกันแล้วนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าเนี่ยเป็นปัญหาที่อยู่คู่คนไทยกันมานานมาก
แต่ความคิดเห็นของทุกคนเนี่ยก็ดูเป็นห่วงนะคะ อยากให้พวกพี่ที่แวนๆเนี่ยมาฟังมากๆเลยค่ะ
บอกเลยนะครับว่ามันคือปัญหาใหญ่ที่เราเนี่ยต้องได้รับการแก้ไขกันสักทีครับ
ผมอ่ะเคยโดนชนแล้วหนีผมอยากจะบอกว่าคนพวกนี้น่ารังเกียจจริงๆเลยครับ
ใช่ครับ ยิ่งถ้าเราเจอเจอคนไม่มีวินัยแบบนี้บนท้องถนนก็ให้เราเนี่ยขับรถห่างๆไว้จะดีกว่าครับ
เราควรถ่ายรูปรถไว้แจ้งเวลาแจ้งสถานที่กับตำรวจจราจร หรือสายด่วนจราจรที่คิดว่าก็จะช่วยได้ไม่มากก็น้อยค่ะ และที่สำคัญผู้ที่แจ้งเบาะแสเนี่ยก็จะได้รับส่วนแบ่งจากค่าปรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะพี่ปอน
โห รู้งี้เนี่ยพี่ทำบ้างดีกว่านะหารายได้พิเศษแบบนี้ แต่เอาเป็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการมีวินัยนะครับ เริ่มจากตัวเองก่อน เพราะถ้าเรามีวินัยกับเคารพกฎจราจร สังคมของเราก็จะน่าอยู่ประเทศของเราก็จะน่าอยู่ครับ
ร่วมสนุกในรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง เพียงตอบคำถามว่า
พฤติกรรมของมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามที่ขับขี่อย่างประมาทจนเฉี่ยวชนคุณป้านั้น สะท้อนสิ่งที่ขาดหายไปในรากฐานประชาธิปไตยข้อใด ความรับผิดชอบ ความมีวินัย จิตสาธารณะ
คำตอบที่โดนใจสิบท่านแรก จะได้รับตุ๊กตาน้องซน กระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้า
ภายในวันที่ ยี่สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หวังว่ารายการของเรานะคะ จะทำให้ทุกคนได้รับข้อคิดดีๆกลับไป แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้า สิบเอ็ดโมงเช้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอสาดน้ำ อย่าให้ลุงเปียกเลย ลุงจะมาช่วยซ่อมไฟให้ จะเล่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปียกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ไง ไฟเส้นนี้แหละที่มันรั่วอยู่ เล่นมาสองวันไม่ เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่สนุกไป
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต้องสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 